นะวันนี้นะครับจะมาแชร์เทคนิคที่มือใหม่ต้องรู้ในการลงโฆษณา Facebook Ads นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เวอร์ชันอัปเดตนะครับนะ ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทักทายทั้งคนที่เข้ามาดูในไลฟ์สด แล้วก็รับชมย้อนหลัง หรือเพื่อนใหม่ๆด้วยนะครับนะอ่ะนะครับ เดี๋ยวหน้าตา Facebook เนี่ยเราเข้ามาที่หน้าหลักแล้วเนาะมันก็อาจจะเปลี่ยนไปบางอ่าบางอย่างก็ไม่ต้องตกใจเนาะก็ก่อนอื่นก็เข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาเลยนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวมาที่แคมเปญก่อนเลยเนาะสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วเราก็มากดคำว่าสร้างนะครับ อ่า หน้าตาวัตถุประสงค์อาจจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับนะ ถ้าใครได้รับชมวิดีโอที่อ่าอาจจะเวอร์ชันหลังๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่คุ้นกับเวอร์ชันใหม่เนาะ ก็มาเรียนรู้เวอร์ชันใหม่ได้ได้ก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่เนาะนะครับ วัตถุประสงค์นะครับที่ได้รับการนิยมเนาะ อ่า จะยิงยังไงให้ได้ข้อความที่ถูกนะครับนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับ มา boost post ก่อนสำหรับมือใหม่เนาะ เออนะครับ โดยยิงวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมนะครับนะ แล้วก็มันจะมีคำว่าเหมาะสำหรับเนาะ เหมาะสำหรับข้อความนะครับ การมีส่วนร่วมกับโพสต์จำนวนการรับชมวิดีโอนะครับ อ่ะ ก็ดำเนินการต่อเลยเนาะ อ่า ก็เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่าการปรับให้เหมาะสมกับงบประมาณแคมเปญก็เปิดเป็นแบบ ซี บี โอ นะครับ ก็คือการกระจายงบประมาณแคมเปญ ก็เอาเป็นต่อวันไปก่อนเนาะ อาจจะวันละสามร้อยหรือสองร้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แล้วแต่กำลังทรัพย์ อ่ะ กดถัดไปได้เลยเนาะ ทีนี้นะครับ มาในชุดโฆษณาเนี่ยนะครับนะ มันก็จะให้เลือก conversion เนาะว่านะครับ จะไปที่ไหนเนาะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เพื่อนๆอาจจะไปที่เพจ Facebook แล้วก็เลือกพงเลือกเพจของเราเพื่อทำการ boost เพจก่อนนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่เนาะ ส่วนวิธีการ boost เพจเนี่ยก็ผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับ ผมก็คงไม่อธิบายเพิ่มเนาะ สมมติเออเพื่อนๆ boost เพจเสร็จนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็มา boost post ต่อโดย ติ๊กบนโฆษณาของคุณนะครับ อย่างเช่น อ่ะสมผมจะยกตัวอย่างเพจใหม่ๆให้ดู นะครับ อย่างเช่นเวลาเรา boost เพจเสร็จเนี่ยนะครับ แล้วเวลาเราโพสต์อะไรลงไปเนี่ย เราจะได้ยอดคนกดถูกใจโพสต์ กดคอมเมนต์โพสต์ แล้วก็แชร์โพสต์แบบออร์แกนิกนะครับ เออ พูดง่ายๆเวลาเราโพสต์รูปภาพหรือวิดีโออะไรไปเนี่ยนะครับ ถ้าเราได้ยอดกดคนกดไลค์ คนกดเม้นต์ คนกดแชร์เยอะนะครับ แล้วก็ มีจำนวนการเข้าถึงเยอะ จำนวนการมีส่วนร่วมเยอะเนี่ย ก็แสดงว่าโพสต์โพสต์นั้นน่ะนะครับ มีประสิทธิภาพ แล้วเราก็เอาโพสต์นั้นน่ะมา boost ต่อได้ อย่างเช่น เอาผมเอาโพสต์นี้เนาะ เออ ผมก็ปักหมุดไว้นะครับนะ ส่วนวิธีการปักหมุดก็กดสามจุดตรงนี้ แล้วก็ปักหมุดไปเนาะ อันนี้ผมคงไม่อธิบายแล้วครับ มันคือเรื่อง เบสิกนะครับนะ เออ เออ อย่างเช่นเวลาผมโพสต์โพสต์เนี้ยนะครับนะ เออ มันก็ไลค์น้อยเนาะ เม้นน้อยแชร์น้อยนะครับ เราก็สามารถ test โฆษณาโดยการโพสต์ลงไปที่หน้า Fanpage เพื่อเป็นขั้นตอนแรกก่อนก็ได้นะครับนะ เออ อย่างเช่น เออ ผม ผมว่าโพสต์เนี้ยดี คนไลค์ยี่สิบเลยนะครับ ผมก็เอาโพสต์เนี้ยมายิง ad นะครับ โดยไปที่บนโฆษณาของคุณ ส่วนประเภทการมีส่วนร่วมก็เอาเป็นการมีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับนะ อ่า การมีส่วนร่วมกับโพสต์เหมือนเดิม วันเริ่มต้นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อ่า ส่วนกลุ่มเป้าหมายก็ถ้าเป็นมือใหม่ก็ใส่แบบนี้เลยเนาะ ตามผมเลยนะครับ เอาเป็นประเทศไทย อายุอายุก็ใส่ไปนะครับ แล้วแต่สินค้าบริการของเราว่าเจาะจงไปอายุเท่าไหร่ เพศก็แล้วแต่ว่าเราเจาะจงไปเพศอะไร อ่ะนะครับ ส่วนความสนใจเนี่ย เช่นผมทำเสื้อยืดเนาะ ก็ใส่ความสนใจ อ่า เสื้อยืดไปเลยนะครับ อ่ะ สียืดอะไร เสื้อยืด อ่า มึนๆละ มึนๆละ ส่วนความสนใจเนี่ย อ่า ผมเอาแค่ความสนใจละร้อยนะ อย่างเช่นผมยิงวันละสามร้อยเนี่ย ผมใส่ตรงนี้เป็นแค่สามความสนใจก็พอเนาะ เออ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่า เออ มือมงมือใหม่นะครับ เสื้อแฟชั่นมีไหม เสื้อคอกลม ไม่มี ถ้าไม่มี ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกก็ให้ Facebook แนะนำได้เนาะ สำหรับมือใหม่ มันก็จะขึ้นมาเลย ช้อปปิ้งออนไลน์ เสื้อ เสื้อเชิ้ต ความงาม ช้อปปิ้ง นะครับ ชุดเดรส นะครับ เอาเป็นเสื้อแล้วกัน เออ นะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะได้ความสนใจแบบ interest สามความสนใจแล้วนะครับนะ อ่ะ ก็กดออกไปนะครับ หรือเราจะใส่ไม่รวมก็ได้เนาะ เออ บางทีอาจจะไม่รวมเสื้อ เสื้อเชิ้ตนะครับ เราก็เลือกดูได้ ความสนใจ ก็แล้วแต่เราเนาะ เออ อันนี้ผมก็ไม่รวมแล้วกัน ภาษาก็เอาเป็นภาษาไทยเนาะ ดีไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับมือใหม่ก็ใส่ตามผมได้เลยนะครับ อ่า ก็คือนะครับ แอดของเราจะไปปรากฏ ผู้ที่ใช้ device เป็นภาษาไทยนะครับ อุปกรณ์แบบว่าพวกผสมภาษาเป็นภาษาไทย และการเชื่อมต่อตรงเนี้ยนะครับนะ ก็เอาเป็นไม่รวมคนที่ถูกใจหรือกดติดตามเพจตอนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติเราบูสต์เพจ เออ เราก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้เนาะ บางทีคนในเพจของเราเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ คนที่ถูกใจกดติดตามเพจของเราอาจจะเป็นลูกค้าของเราก็ได้นะครับ หรือถ้าเราอยากจะหาไปยิงลูกค้าใหม่ๆก็กดไม่รวมคนที่ถูกใจกดติดตามเพจตอนนี้นะครับ แล้วเราก็เพิ่มเพจไปเนาะ เสื้อยืดคอกลมอะไรก็ว่านไปนะครับ ทีนี้ก็อาจจะบันทึกกลุ่มเป้าหมายก็ได้เนาะสำหรับมือใหม่ เออ อาจจะบันทึกบางทีแบบว่าจะใส่ครั้งหน้าก็ขี้เกียจใส่อะไรพวกเนี้ย เออ ก็กดบันทึกได้ ผมจะเป็นเสื้อยืดละกัน เสื้อยืดอิน เออ interest ก็คือกลุ่มเป้าหมายไปหาคนใหม่ อ่ะ บันทึก อ่า ทีนี้ตำแหน่งการจัดวางเนี่ย ถ้าเราเป็นคนงบน้อยยิงมาละสามร้อยห้าร้อยเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นกำหนดเองเนาะ เออ ส่วนการ boost post เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็เอา Instagram ออกเนาะ Marketplace ออก ถ้าเป็นผมอะผมจะเหลือแค่ฟีด เพื่อนๆก็ติ๊กตามผมได้เลยเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆงบไปเยอะยิงมาละพันก็เอาเป็นอัตโนมัติก็ได้เนาะ บางทีแบบว่าขี้เกียจยุ่งยากนะครับ ถ้าคอนเทนต์เราเป็นแบบรูปภาพเนี่ยก็ติ๊กฟีดวิดีโอบน Facebook ออกเนาะ แต่ถ้าคอนเทนต์ของเราเป็นแบบวิดีโอนะครับ ก็ติ๊กฟีดวิดีโอก็ได้นะครับ ทีนี้กดถัดไปล่างขวามือได้เลยเนาะ เราก็เลือกชิ้นงานจากโพสต์หน้าเพจของเรา อ่ะ เดี๋ยวเราเลือกเพจก่อน นะครับ อ่า แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ การตั้งค่าโพสต์ ถ้าสร้างโฆษณาใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมบอกข้อดีข้อเสียก่อน ถ้า ถ้าสร้าง อ่า โพสต์โฆษณาใหม่เนี่ย จากในตัวจัดการโฆษณาเนาะ ข้อดีก็คือมันสามารถใส่ข้อความพาดหัวได้นะครับ อย่างเช่นเราเพิ่มรูปไปเนาะ เอาภาพจากเพจแล้วกัน อ่ะ ผมเอาเป็น ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก่อน อ่ะ เป็นเสื้อตัวนี้แล้วกัน เราสามารถใส่ข้อความหลักได้นะครับ เพิ่มปลายทางได้ อย่างเช่นแบบว่าปุ่มอะไรพวกเนี้ย สั่งซื้อเลย ปุ่มส่งข้อความนะครับนะ ถามราคาหรือว่าโทรเลยเนาะ ใส่ข้อความอะไรได้เนาะ แต่ผมแนะนำว่าเอาเป็น ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้ว แล้วก็แล้วกัน แล้วก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกโพสต์เนาะ ก็คือเราเลือกโพสต์จากหน้าเพจที่เรากรองแล้วว่ามีคนกดไลค์ คนกดเม้นต์ คนกดแชร์เยอะนะครับนะ อ่า เดี๋ยวผมเลือกเพจก่อน <laughs> เมื่อกี้นี้นะครับ เพจผม ที่เป็นที่ผมเอาให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คือ น่าจะเป็น แบบนี้นะครับนะ แล้วก็เลือกโพสต์เนาะไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปดูแดงๆตรงนี้เนาะก็คือมันเรายังไม่ได้มีชิ้นงานยังไม่ได้มีคอนเทนต์ ก็เอาเป็นโพสต์ที่เผยแพร่แล้วนะครับอย่าไปสนใจเนาะ อ่าเราก็หาเลือกดูโพสต์เอานะครับว่านี่ปุ่ม กับไลค์เท่าไหร่เมนเท่าไหร่แชร์เท่าไหร่ อ่าผมเอานี้นะครับโพสต์นี้ก็คือโพสต์จากหน้าเพจตรงนี้นะครับมายิง ก็กดดำเนินการต่อเลยเนาะ อ่าทีนี้เราก็อาจจะกดขยายตรงนี้นะครับเพื่อดูตัวอย่างคร่าวๆว่าเราใส่อะไรผิดไปหรือเปล่า ใส่แคปชั่นผิดไปหรือเปล่านะครับ ส่วนในผมตรงนี้ที่ผมขายดีเนี่ยเพราะว่าผมทำโปรโมชั่นนะครับเออ เหมือนแบบว่าเราบังคับให้เขาซื้อเลยว่าต้องต้องซื้อสามตัวขึ้นไปอ่ะถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าซื้อสามแถมหนึ่งนะเออคุ้มด้วยซื้อห้าตัวขึ้นไปส่งฟรีอีกต่างหากนะครับจากค่าส่งหกสิบนะครับ พิมพ์สนใจนี่นะครับ ให้เขามีปฏิสัมพันธ์กับเรา ถ้าเขาพิมพ์สนใจเยอะ อันนี้ไม่ได้ยิง ad สักบาทเลยนะ ถ้ายิง ad เนี่ยผมมองว่าจะดีกว่านี้นะครับ ให้เขาพิมพ์สนใจ เออ ให้ลูกค้ามีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์ของเรา โพสต์โพสต์นั้นก็จะได้ค่า ad ที่ถูกนั่นเองนะครับ การกระตุ้นให้ดำเนินการ ถ้าเพื่อนๆลืมใส่ปุ่มส่งข้อความจากโพสต์หน้าเพจเนี่ย เวลาเราโพสต์อะไรลงไปเราก็จะกดตรงนี้รับส่งข้อความเนาะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพใส่แคปชั่นไปแล้วเราก็กดโพสต์ใช่ไหม แต่ถ้าเราลืมนะครับ ก็มาใส่ปุ่มส่งข้อความโดยตรงนี้นะครับ การกระตุ้นให้ดำเนินการก็ได้เนาะ ส่วนเทมเพลตข้อความก็อาจจะสร้างใหม่ก็อธิบายไปหลายรอบแล้วเนาะ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนก็ใช้ที่มีอยู่ได้เลยนะครับ แล้วก็กดดูตัวอย่างใน Messenger ได้เนาะ มันก็จะ อ่าเด้งเข้าไปใน Message ของเรานะครับ อ่ะก็กดเผยแพร่ได้เลยเนาะ เออ เดี๋ยวทีละ step เลยเนาะสำหรับมือใหม่ เออ สมมุติเรายิงการมีส่วนร่วมไปแล้วนะครับ การมีส่วนร่วมเรายิงเพื่ออะไร ยิงเพื่อให้ได้ไลค์เมนแชร์ เพื่ออ่าสร้างความน่าเชื่อถือให้กับโพสต์โพสต์ของเรา โพสต์โพสต์นั้นของเรานะครับ อ่า ทีนี้นะครับเราก็ยิงการมีส่วนร่วมไปแล้วเนาะ เราก็อาจจะยิง ad แบบข้อความเสริมกำลังไปให้กันได้ด้วย พูดง่ายๆเราก็ได้ไลค์เมนแชร์ด้วย แล้วเราก็ได้ inbox ด้วยนะครับ ก็มากดสร้างใหม่ก็ได้เนาะ แล้วเราก็ การมีส่วนร่วมนะครับดำเนินการต่อ เปิด ซี บี โอ นะครับ วันละสามร้อยอะไรก็ว่าไปเนาะ ถ้าเราสร้างแคมเปญใหม่เนี่ย เมื่อกี้เราสร้างสามร้อยเนาะ เราสร้างอีกแคมเปญหนึ่งก็อีกสามร้อยเนาะ ก็เฉลี่ยว่าเรายิงกว่าละหกร้อยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับนะ ก็ conversion เนี่ยก็เป็นแอปรับส่งข้อความเนาะ เพื่อเราจะได้ inbox นะครับ ปลายทางก็เป็นคลิกเพื่อส่งข้อความให้ลูกค้าทักเรามา ก็ติ๊ก Messenger เออ ทักเรามาเด้งเข้า Messenger นะครับ ทีนี้ก็เลือก Fanpage ของเรา อ่า ก็การปรับให้เหมาะสมก็เป็นการสนทนาเนาะ วันเริ่มต้นอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจ ใช้กลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ เออ เราเคยบันทึกไว้ว่าอะไรเมื่อกี้นี้ เสื้อยืดอินก็กดเสื้อยืดอินไปนะครับ อายุสา ยี่สิบถึงสามสิบห้า นะครับ ความสนใจเสื้อ เสื้อยืดหรือเสื้อผ้านะครับ ตำแหน่งการจัดวางก็ อ่า เหมือนเดิมเนาะ ฟีดวิดีโอเราเป็นรูปภาพเราไม่ต้องสนใจ ติ๊กออกให้หมด เน้นนะว่าใครยิงวันละสามร้อย ห้าร้อยเนี่ยควร scope ตรงนี้นิดนึง เพื่อให้ ad ของเราไปปรากฏในตำแหน่งการจัดวางที่ค่อนข้างดีที่สุดนั่นเอง อ่ะ กดถัดไปได้เลยเนาะ ทีนี้มันก็จะเลือก Fanpage ให้เรา ล็อก ล็อก Fanpage ให้เราแล้วเนาะ เราก็กดตรงนี้นะครับ เป็นใช้โพสที่มีอยู่แล้วก็คือเลือกโพสจากหน้าเพจ อ่า นะครับ มันก็จะเลือกให้เราเลยเนาะ แต่ถ้าเรายังไม่ได้เลือกนะครับ ก็กดเปลี่ยนโพสได้เนาะ เทมเพลตข้อความก็ใช้ที่มีอยู่นะครับ ทีนี้นะครับนะก็เดี๋ยวอธิบายก่อน บางทีเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยนะครับเอาสินค้าลิขสิทธิ์มายิงนะครับเวลาเพื่อนๆกดตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะไม่สามารถยิงได้เนาะสินค้าลิขสิทธิ์คืออะไรนะครับอย่างเช่นแบบว่าเป็นเสื้อ Adidas รองเท้า Nike อะไรที่มันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาอะนะครับจะไม่สามารถยิงได้แล้วนะหรือเราเคยก๊อปคอนเทนต์จากเพจใดเพจหนึ่งเนี่ยก็จะไม่สามารถยิงได้นะเอออันนี้เป็นความรู้เนาะมันก็จะขึ้นแดงๆตรงนี้เพื่อนๆก็จะไม่สามารถกดเผยแพร่ได้นะครับ เดี๋ยวอ่ามันมันก็ไม่มีตัวอย่างเนาะถ้าผมจะยกตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับระวังกันด้วยเนาะนะครับ ส่วน อ่ะเดี๋ยวผมบอกข้อดีข้อเสียจากโพสต์หน้าเพจแล้วก็สร้างโพสต์ในตัวการโฆษณาก่อนนะครับ ข้อดีจากอ่า การเอาโพสต์หน้า Fanpage มายิงนะครับเราสามารถดูยอดไลค์ยอดเมนต์ยอดแชร์ของคนที่เคยกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ของเราคือลูกค้าของเรานั่นแหละ อ่าได้เนาะเออแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือเราจะใส่ข้อความพาดหัวไม่ได้นะครับนะอืม อาจจะบางทีอาจจะมีโปรโมชั่นสามแถมหนึ่งฟรีปลายทางอะไรเงี้ยคือเราไม่สามารถใส่ได้เราก็ต้องไปใส่ที่ตรงนี้เอาแทนนะครับเออแก้ไขโพสต์เอาแทนเนาะแก้ไขจากโพสต์หน้าเพจ ส่วนนะครับนะ ข้อดีของการสร้างโพสต์ในตัวจัดการเออกดสร้างโฆษณาตรงนี้ก็คือสร้างโพสต์ใหม่ นะครับนะข้อดีสามารถหลบคู่แข่งได้นะครับเวลาคู่แข่งมาส่องเพจเราเนี่ยอย่างเช่นผมมาส่องเพจเพจคุณเนี่ยนะครับ ผมผมสามารถดูได้ด้วยนะเออมันจะมีอ่าปลั๊กอินที่ผมบอกไปเนาะสามารถส่องคู่แข่งอะไรได้นะครับ เขาก็จะส่องจากโพสต์ที่เราเคยยิงหน้าเพจนั่นแหละนะครับ อย่างเช่นผมเข้ามาดูเพจคุณเนี่ยผมรู้เลยว่าคุณกำลังยิงอันไหนอยู่นะครับ เออดูว่าอันไหนยอดไลค์ยอดเมนยอดแชร์เยอะนะครับ คุณปักหมุดโพสต์ไหนเออ เขาก็สามารถก๊อปกันได้เนาะแต่ว่าถ้าคุณสร้างในสร้างโพสต์ในตัวการโฆษณาเนี่ยนะครับ คือคู่แข่งจะไม่เห็นโพสต์ของคุณเลยจากหน้าเพจของคุณนะครับนะพูดง่ายๆก็คืออาจจะจะรวยเงียบๆอะ <laughs> นะครับแต่ว่าข้อเสียจากการสร้างโพสต์ในตัวการโฆษณานะครับคือเราจะไม่สามารถเช็คยอดไลค์ยอดเมนยอดแชร์ได้แต่เราก็อ่านค่าสถิติได้เนาะอ่านค่าตัวจัดการอ่านค่าโฆษณาก็อธิบายไปแล้วเนาะต้นทุนต่อผลลัพธ์ เออ ความถี่ อาร์ โอ เอ เอส โล โลอัสนะครับนะต้นทุนการซื้อนะครับนะหรืออันดับคุณภาพโฆษณาเราก็อ่านได้เนาะก็ไม่มีปัญหานะครับนะ อ่ะก็กดเผยแพร่ได้เลยเนาะ ก็หวังว่านะครับนะจะเผยแพร่ได้ถ้าขึ้นล่างขวาสีเขียวอ่ะ เผยแพร่เสร็จแล้วกดกากบาทเนาะทีนี้เราก็จะยิงไปสองวัตถุประสงค์แล้วเนาะ เดี๋ยวแก้ไขข้อความตรงนี้ก่อน วัตถุประสงค์แคมเปญ บันทึกเป็นแบบข้อความนะครับ อันนี้แคมเปญการมีส่วนร่วมเนาะ ก็เราจะยิงไปหา สองวัตถุประสงค์ด้วยกันก็คือการมีส่วนร่วมแล้วก็ข้อความนะครับ เราจะได้ทั้งยอดไลค์ยอดเมนต์ยอดแชร์แล้วก็ inbox นะครับ ถ้าเราอยากจะ scope งบก็มาแก้งบตรงนี้ได้เนาะ เพราะว่าเราเปิดเป็นแบบ ซี บี โอ เราสามารถแก้งบจากข้างนอกได้นะครับ ข้อดีมันก็ตรงนี้แหละ อย่างเช่นเรา สามร้อย ไม่ไหวเออเราอาจจะยิง แคมเปญละร้อยก็ได้ วัตถุประสงค์ละร้อยก็ได้ นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับนะ สำหรับใครที่อยากจะ payment ผมก็จะขึ้นช่องทางการ payment ให้นะครับนะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ อ่ะกับผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง payment เข้ามานะครับ สวัสดีครับ